ไปดูกิจกรรมนันทนาการของนักเรียนชั้นป .หก ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็ก
หญิงอดิศรแสงมณีนะคะเลขที่สิบเก้าค่ะ
กิจกรรมนันทนาการของหนูก็คือการอ่านหนังสือค่ะ
มลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศหมายถึงภาวะของอากาศที่มีมีสิ่งเจือปนอยู่มากเกินไป จนก่อให้เกิดโทษหรืออันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ พืช หรือทรัพย์สินได้ เช่น ฝุ่นละออง หรือควันต่างๆ ผลกระทบของมลพิษทางอากาศที่มีต่อสุขภาพ ผลที่เกิดจากมลพิษทางอากาศทำให้จมูก คอ หลอดลม และปอดเกิดการอักเสบ ทำให้เกิดโรคมะเร็งที่ปอด พิษจากสารตะกั่วทำให้เกิดโรคโลหิตจาง เป็นอัมพาต และเสียชีวิตได้ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับเฮโมโกลบิน ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจน เกิดการวิงเวียนศีรษะ เป็นลมหมดสติ สารกัมมันตรังสีทำให้เด็กที่อยู่ในครรภ์มารดาคลอดออกมามีความผิดปกติในร่างกาย ทำให้ผิวหนังอักเสบ เป็นผื่นคัน ฝุ่นละอองทำให้เยื่อตาเกิดการอักเสบ ตาบวม ตาแดง อีกทั้งยังทำให้สุขภาพจิตไม่ดี หงุดหงิด และอารมณ์ตึงเครียดได้ แนวทางการป้องกันและแก้ไขมลพิษทางอากาศ แนวทางการป้องกันและแก้ไขมลพิษทางอากาศ ควรควบคุมแหล่งกำเนิดของมลพิษ เช่น ด้านการจราจรขนส่ง ควรหมั่นดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพที่ดี ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่เหมาะสม ด้านเกษตรกรรม ควรใช้สารเคมีในการเกษตรให้น้อยที่สุด เพื่อลดปริมาณการใช้โฟมพลาสติก โดยเปลี่ยนมาใช้วัสดุธรรมชาติแทน ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้ใบตองห่อขนมแทนกล่องโฟมหรือถุงพลาสติก ใช้วัสดุธรรมชาติทำให้กระทงทำกระทงแทนโฟม ทิ้งขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลลงในน้ำที่รับรองที่ถูกสุขลักษณะ ควรบำบัดของเสียก่อนปล่อยลงสู่น้ำ ช่วยกันปลูกต้นไม้และไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพราะต้นไม้จะช่วยกรองอากาศเสียให้เป็นดี และจะช่วยดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ทำให้ความร่วมมือกับทางราชการหรือหน่วยงานอื่นๆในการควบคุมมลพิษทางอากาศ นี่คือกิจกรรมนันทนาการของหนูค่ะ มีประโยชน์คือช่วยให้ผลการเรียนดีขึ้น และเป็นการประดับความรู้ไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิภาสีเลขที่แปดกิจกรรมนันทนาการของหนูก็คือการปลูกต้นไม้ข้อดีของการปลูกต้นไม้หนึ่งผ่อนคลายสองเสริมสร้างสมาธิสามทำให้บ้านร่มเย็น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญา สกุลเชิดชูค่ะ วันนี้การนันทนาของหนูคือเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง
อย่าลืมกดไลค์ให้คุณครูไปขัดตะไคร่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ